สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาจารย์พิมพ์ทอล์กนะคะ ก็มีคำถามที่ถามมานะคะ และในช่วงของการที่เรา เอ่อ หยุดการสาดน้ำ แต่เราจะสาดใจเข้าหากัน และอาจารย์ก็จะสาดความรู้ให้นะคะ ในเรื่องของการคิดสะท้อน ซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า reflective thinking นะคะ วันนี้จะพูดในประเด็นก็คือใน เอ่อ แนวการสอน CO five Steps แล้วก็ในการทำชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะคะ ประเด็นที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้คือมันคืออะไรนะคะ แล้วเขาทำกันเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะพูดในสองประเด็นดังกล่าว ตัวคำว่าการคิดสะท้อน เอ่อ reflective thinking เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นการประเมินตนเองนะคะ ของครูก็ได้ของเด็กนักเรียนก็ได้ เป็น self evaluation นะคะ ในการที่เราเนี่ย เอ่อ คิดสะท้อนเนี่ย เขาคิดสะท้อนอะไร เขาจะคิดสะท้อน ถ้าเรานับได้ก็คือสี่สิ่งก็คือสิ่งที่เราทำนะคะ ถ้าเป็นครูครูก็จัดการเรียนรู้ ถ้าเป็นเด็กเด็กก็เรียนรู้นะคะ ในการเรียนรู้ผ่านช่องทางใดๆก็ได้จากครูจากช่องทางออนไลน์ในปัจจุบันนี้ แล้วก็ผลที่เกิด ผลที่เกิดที่เกิดกับครูที่เกิดกับเด็กเนี่ยอาจจะเป็นผลที่เกิดในทั้งที่เราได้ในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของกระบวนการทำงานกระบวนการเรียนรู้ ในเรื่องของการได้รับการบ่มเพาะคุณลักษณะพึงประสงค์และนิสัยนะคะ และตลอดจนในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ที่เราได้จากสิ่งนั้น ต่อมาก็จะเป็นเราก็จะคิดสะท้อนในเรื่องราวของข้อดีนะคะ ข้อบกพร่องของในกิจกรรมที่เราทำ รวมทั้งเนี่ยคำถามใหม่ที่เราจะมีนะคะ ในประเด็นที่สามเราก็จะสะท้อนในเรื่องของบทเรียนที่เราได้ เราได้ข้อคิด เราได้ความรู้สึกอะไร จากบทเรียนเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่สี่แล้วเราจะเอาข้อคิดหรือบทเรียนที่ได้เนี่ยไปใช้ทำอะไรในอนาคตนะคะ นี่ก็คือลักษณะทั่วไปของคำว่าคิดสะท้อน ในการคิดสะท้อนถ้าเป็นใน CO five Step นี่ก็ตรงกับขั้นที่สี่นะคะ ก็คือขั้นสื่อสารและก็คิดสะท้อน ในตัวนี้ก็คือนักเรียนก็จะทำการ คิดสะท้อนว่าเขาได้ทำอะไร เขาได้บทเรียนอะไร เขามีในการทำครั้งนี้มีข้อดีข้อเสียอะไร แล้วเขาจะไปใช้ทำอะไรได้ในอนาคตนะคะส่วนประเด็นที่สอง ในการที่เราทำชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เช่นผ่านกระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกันหรือที่เรียกว่า lesson study ตัวนี้นะคะ ก็ทำนองเดียวกัน เราก็สะท้อนสี่ประเด็นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สะท้อนถ้าเราทบทวนก็คือสิ่งที่ทำนะคะ ผลที่เกิด บทเรียนที่ได้และก็การนำไปใช้ในอนาคต คุณค่าของการที่เรานะคะใช้การคิดสะท้อนเนี่ยก็คือหนึ่ง lesson ที่ได้เราเราจะเอาไปใช้พัฒนาในบทเรียนต่อไปในอนาคต แล้วก็มันเป็นสิ่งสำคัญที่มันจะสร้างความมั่นใจ self confidence ให้กับผู้ที่เราร่วมกันเรียนรู้ แล้วก็จะสร้างในเรื่องของการเปิดเผยตนเอง self disclosure นะคะ สร้างความภาคภูมิใจ เราเรียกว่า self esteem คือความภาคภูมิใจในตนเอง แล้วก็สร้างการรับรู้ความสามารถของตนเองนะคะ self efficacy นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือคุณค่าของการคิดสะท้อนค่ะ สวัสดีค่ะ